มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคุกกี้โกชีสแบบ Awake กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ skill ของนางกันก่อนเลยนะ ตอนนี้คือ skill ของนางเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องไปอ่านที่ใน Awake เนาะนี่ตรงนี้เลย ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ผู้นำชีเนี่ย จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของเหล่าคุกกี้ธาตุดิน เมื่อเริ่มการต่อสู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกตัวที่มีธาตุดินนะคะ จะเพิ่มพลังชีวิตเยอะขึ้นตอนต่อสู้ อ่าน skill กันค่ะ สร้างความเสียหายโดยการกระพือปีกอันยิ่งใหญ่ เพื่อพัดหอกอมตะและขนปีกไปที่ศัตรู ซึ่งในกรณีที่ศัตรูมี ห้า ตัวขึ้นไป จะได้รับความเสียหาย แปด ครั้ง และทุกครั้งที่จำนวนของศัตรูลดลงทีละหนึ่งตัว ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มทีละหนึ่งครั้ง โดยจะได้รับความเสียหายสูงสุด สิบสอง ครั้ง รวมถึงจะมอบเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย critical และลดอัตรา critical ของศัตรู อีกทั้งเพิ่มความเสียหายธาตุดินให้กับศัตรูอีกด้วย ในขณะที่ใช้ skill การลงทัณฑ์แห่งผู้เป็นอมตะ สร้างความเสียหายและมอบ debuff ฟื้นฟูพลังชีวิตไม่ได้ debuff การลงโทษของผู้เป็นอมตะ และ debuff block buff ให้กับศัตรูหนึ่งตัวที่มีพลังชีวิตสูงสุดต่ำที่สุด นอกจากนี้จะสร้างความเสียหายระเบิดให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆ และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนการซ้อนทับของหอกอมตะด้วย หากในระหว่างการต่อสู้คุกกี้โกชีสผู้เป็นอมตะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็จะฟื้นคืนชีพได้ทันทีหนึ่งครั้งเท่านั้น จากนั้นจะอยู่ในสถานะผู้เป็นอมตะหวนคืน ซึ่งเมื่ออยู่ในสถานะดังกล่าวจะเพิ่มพลังป้องกันพลังโจมตีและการลดความเสียหายของตัวเอง นอกจากนี้ยังมอบโล่อาณาเขตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในบริเวณโดยโล่ดังกล่าวจะรับความเสียหายแทนเพื่อนร่วมทีม และจะทำให้อยู่ในสถานะที่มีภูมิคุ้มกัน knockback โกชีสผู้เป็นอมตะสุดยิ่งใหญ่ จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มการลดความเสียหายของคุกกี้สายโจมตีระยะไกล นี่นะคะ skill จัดใหญ่มาก skill นางนะคะจะมีปีกอมตะ การลงทัณฑ์แห่งผู้เป็นอมตะ แล้วก็ผู้เป็นอมตะหวนคืน แล้วก็ผู้เป็นอมตะโอบอ้อมนะคะ คือมีแบ่งเป็นเยอะมาก อันนี้มันจะเป็นแบบขนนกชีใช่ไหมที่มันเก็บได้ สิบสอง อันสูงสุด แล้วก็จะมีเพิกเฉยลดความเสียหายด้วยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก skill นี้นะ แล้วก็จะมีการลงทัณฑ์แห่งผู้เป็นอมตะเนี่ย ก็คือจะเป็นการยิงธนูฟาดลงไปที่พื้นบมนะคะ ก็จะเป็นการ block buff ยี่สิบ วิ ชีคือ status upgrade เลยนะคะ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตไม่ได้ คือห้าม heal เลย ห้า วิ แล้วก็จะมีการลงโทษของผู้เป็นอมตะสิบวิก็คือความเสียหายเท่านี้เท่านี้แก่ศัตรูโดยรอบบริเวณนะคะ แล้วก็จะมีความเสียหายเป็นพัน damage เลยนะคะ แล้วก็จะมีไม่สนด้วยการลดความเสียหายของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เป็นอมตะหวนคืนเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นคืนชีพตัวเองเนาะ แล้วพอฟื้นมาปุ๊บก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีเพิ่มพลังป้องกัน สิบห้า เพิ่มการลดความเสียหาย สามสิบ อันนี้จะมีโล่อาจจะมีโล่ป้องกัน damage นะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีผู้เป็นอมตะโอบอ้อม อันนี้เพิ่มการลด debuff ให้กับตัวเองอ่ามีการลด debuff ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ปกป้องผืนดินเนี่ยจะลด debuff ให้กับตัวเอง สองจุดห้า นาน สิบ เมื่อใช้ skill เพิ่มพลังป้องกัน สิบห้า ซ้อนได้ สาม อัน คือตัวเองจะโดนแบบ debuff น้อยมากเลยนะ สองบรรทัดล่างเนี่ยจะให้กับตัวที่เป็นระยะไกลเนาะ จะมีเพิ่มการลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ก็คือตอนนี้นักธนูจะติด meta นะคะ เพราะฉะนั้นนักธนูก็จะได้ผลประโยชน์กับ สองบรรทัดข้างล่างนี้ด้วย มาดู skill กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่างที่ชี Awake มาแล้วนะคะนี่ จะเป็นประมาณนี้เลย เอฟเฟกต์ตอนตีประมาณนี้ เอฟเฟกต์ตอน skill ก็แบบนี้เลยนะคะ อลังการขึ้น จัดใหญ่ขึ้น พื้นก็ดูกว้างขึ้นด้วยนะ ลองดูอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่ชีตายด้วยนะ นี่แบบนี้เลย จัดใหญ่ขึ้นมากๆ มีเปลี่ยนบทพูดด้วยนะ ตอนออก skill เนี่ย ปีกก็คือกลางช่ำนี่ ตอนกด skill เห็นปะ ปีกเวอร์มาก อ่ะเดี๋ยวไปหาดูตอนฉากที่นางตุย กัดมันตายโลด นี่นะคะ จะมีฉากที่นางจะคืนชีพตัวเอง รอดูนะ ปึ้ง นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีโดมกัน damage ซึ่งมันดูแบบสวยขึ้นนะโดมอ่ะ อืม จากตอนแรกมันเหมือนแบบมันจะเป็นแบบภาพแตกๆหรืออะไรเนี่ยแหละนะคะโดม แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนร่างปุ๊บ โดมสวยขึ้น อลังการขึ้น แล้วชีก็ฟื้นคืนชีพเลยนะ แบบไม่นอนในโรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชีมาลง arena กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรีวิวเป็นทีมนี้ก่อนนะ เป็นทีมที่มีป่าดา โกชีส แสงจันทร์ นักธนู เฟอร์เรตนะคะ สมบัติจะใช้เป็นคัมภีร์แบบนี้ แล้วก็ขวดทะเลทราย แล้วก็นาฬิกา ในส่วนของท็อปปิ้งและบิสกิตเนี่ย ป่าดาร์กเราใช้เป็น cool time นะคะ ภาพรวมประมาณนี้เลย แล้วก็บิสกิตเนี่ยมีผสม cool time นะคะ แล้วก็มีติดลดความเสียหายด้วย ก็คือเราต้องการให้ cool time ตัวนี้เยอะๆหน่อย เพื่อที่จะขึ้นเป็น สอง วินะคะ เริ่ม skill ก่อน ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นโกชีสใช้เป็นพลังโจมตีล้วนเลยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็บิสกิตใช้เป็นเพิกเฉยสี่ช่องเลยนะคะ เน้นแรงๆ แสงจันทร์เนี่ยเราใช้เป็น cool time ล้วนนะคะ ตัวนี้เราก็ให้ขึ้น สอง วินะ เพราะว่า skill มันจะต่อกันป่าดาร์กแล้วก็แสงจันทร์นะคะ แล้วก็บิสกิตเนี่ยจะเป็น cool time สามช่อง เพิกเฉยหนึ่งช่องนะตอนนี้ ก็คือถ้าอยากให้แสงจันทร์แบบ skill ขึ้น สอง วิเนี่ย ต้อง cool time รวม สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นักธนูเนี่ยใช้เป็นโจมตีล้วนเลยนะคะ ใช้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เน้นความเร็วนิดนึงนะอ่ะ มีความเร็วแล้วก็มี cool time ด้วย ไม่ต้องใส่ลดความเสียหายเลย หรือจะใส่ก็ได้ถ้ากลัวแบบมันตายนะ แล้วก็บิสกิตเป็นเพิกเฉยสี่ช่อง คล้ายๆกับโกชีสเลย ไม่คล้ายก็คือเหมือนกันเลย ต่อมาก็จะเป็นเฟอร์เรตนะคะ เฟอร์เรตเราใช้เป็น cool time ล้วนเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็บิสกิตก็ใช้เป็น cool time ล้วนเช่นเดียวกันนะคะ ผู้นำเราใช้เป็นของป่าดาร์กนะ แต่ว่าอาจจะใช้เป็นของโกชีสก็ได้มั้ง ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราใช้ของป่าดาร์กนะ หรือจะเป็นแสงจันทร์ก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันจะได้แบบลด debuff เนาะ แต่ว่าป่าดาร์กมันก็จะทำให้ตัวนางอึดขึ้นไง เพราะว่านางจะได้ยืนแทงนานขึ้น เพราะว่าชีเป็นแทงตัวเดียวอะลองมาตี arena กันดูดีกว่า อาทีนี้เลยค่ะไปเริ่มเริ่ม อันนี้เราไม่ใช้มิสติกแล้วนะคะ
ฤดูใบไม้
ฝั่งนู้นเขาใช้เป็นบาชิตเค้กด้วยนะ เอาแบบช้าๆเลยป่าดาร์กเริ่มก่อน แสงจันทร์ตาม นี่นะธนูตาม เฟอร์เรตตาม โกชิตปิดค่ะบึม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 ปึ้ง เห็นไหมฝั่งนู้น แอบหายไปเลยแล้วชีก็เกิดใหม่เสก skill ต่อเบิ้ง ไหวไหมตอนนี้ไหวไหมนักธนูแบกหน่อย ยิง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 โอ้ยโกชิตเราจะไปแล้วยังไง โอ้ยบาชิตมันแบบปกป้องดีอยู่นะ ยิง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 อย่านะอย่านะโกชิตอย่าเล็งฉันจนตาย โอเคโอเคได้ไหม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห บาชิตจัดใหญ่เวอร์ อ่ะเร่งความเร็วนิดนึงนะคะ บาชิตคือกันเวอร์นะคะ แรงเกิน อ่ะไปแล้วหมดแล้วทีมเรา ทีมนี้ดาวเยอะนะคะ Burning Sprite นะ เราอาจจะขิดได้เลยนะเนี่ย ลองดูก่อน แล้วเขาใช้เป็นออมโกชีสผู้นำด้วยนะ จะเป็นยังไง เออโอ้ยโอ้ย ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย จะได้เห็น skill ปึ้งนี่โกชิเกิดใหม่ อุ้ยฝั่งหนุนดาวเยอะเกินปะไหวปะไหวปะ รอบนี้ยังไง เออได้ได้รอบนี้ได้ นี่นะคะ โกชิยิงมัน บุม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 กลางปีกโชว์ คือปีกชี้ใหญ่มากเลยนะคะตอนเนี้ย ไหนลองดู damage ซีรอบนี้ damage ก็ปะดักเยอะสุด ลองตีคนนี้ดูนะคะเขาปิดตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจอมโจรนะ เพราะว่าตอนนี้จอมโจรติด meta ด้วย นี่แบบนี้เลยทีมจอมโจร มาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า ปาดักแสงจันทร์อุ้ยโดนขัด โอเค บินต่อบินต่อ เออเออเออเฟอร์เรตฮิล นั่นแหละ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 เออโกชีสฟื้นมา ยิงช่ำ เออทุบทุบทุบ เหลือตัวเดียวแล้วฝั่งโน้นน่ะโกชีสอะจะตายแล้วยิงมัน นี่นะคะ ทีมแบบรถรถ ก็คือตอนเนี้ยมันจะมีการที่แบบ เลือกที่จะไม่ใช้ป่าดาร์กหรือเลือกที่จะไม่ใช้ Mystic หรือเลือกที่จะไม่ใช้แบบ Burning Spy คือมันมีหลากหลายรูปแบบมาก ทีมนี้นะคะอาจจะเป็นเอ่อ Mystic แล้วก็ตัวอันนี้ก็เป็น Go Cheese เนาะลองดู ว่าจะเป็นอย่างไร
เห็นถึงพลังที่แกร่งยิ่งขึ้นเอง
ใช่นะคะ น่าจะชนะนะ หรือเปล่าใครเริ่มก่อนฝั่งโน้นอะ ฝั่งโน้นเอ่อ Burning เริ่มก่อนเหรอ ยังไง ลองดูซิถ้า Burning เริ่มก่อนเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็ขิดเลยนะคะ Burning เริ่มก่อนนะคะ นี่ คือไฟจบเร็วมากเลยทีมนี้ นะคะ มีแสงจันทร์ด้วยแสงจันทร์ได้เล่นนะจ๊ะ อืม ถ้าปิดแบบเนี้ย เราลองเทียบทีมเราดูนะคะ คะแนนเนี่ยประมาณสี่ล้านหกแล้วสี่ล้านแปดอะแล้วเขาปิดตรงเนี้ย แล้วเราลองดูนะโกชีสเราอ่ะมันแบบสลับด้านกันอ่ะ นั่นหมายความว่าฝั่งนู้นอ่ะเขาน่าจะใช้ทีมเราเลยนะคะ ซึ่ง ลองตีดูค่ะ ใครจะชนะ วัดกันไปเลย นี่นะคะ เป็นทีมเราเลย วัดกันเลยใครจะชนะไป เริ่ม ทุบเปิงนี่ออก skill เหมือนกันเลย แสงจันทร์เหมือนกันเลย ทุกคนเหมือนกันหมด เออเอออุ้ยแต่นักธนูฉันตายเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้ใส่ลดความเสียหายจ้า โอ้ย เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ สมบัติต่างกันปะ อ๋อ ฝั่งนู้นคือใช้ขนนกเหมือนกับเรานะทีมเนี้ย แต่ว่าเขาใช้เป็นขนนกนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนดูซิ เออ แบบนี้เลย เอาทีมเดียวกันสู้ สมบัติเดียวกันสู้
สั่งสอนด้วยหมัดสักหน่อยแล้วมั้ง
วัดกันไปเลยค่ะ ว่าจะยังไง ปาดักโทบ แสงจันบิน เหมือนกันเดะ โกชีสก็ยิง เปิงเปิง เออ แสงจันเรา เน่ตัด skill ต่อ ปาดักทุบน้ำธนูยิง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 เออ นี่ ปรับสมบัติมาสู้เลยนะคะ วัดกันไปเลย โอเคทีมนี้นะคะเขาอุ้ยทำไมคะแนนเยอะจังอะ หรือเพราะว่าเขาดาวเยอะ เราจะกลับมาใช้เป็นสมบัติเดิมนะ ใช้เป็นคัมภีร์พลังโจมตี ลองดู
ขอให้ความฝันนี้
ดาวเขาน่าจะเยอะนะคะ
มีความจบที่สวยงาม
คะแนนเลยเยอะมากเลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
โฮป มิสติกเริ่มก่อน โอเค นี่เรียง skill เลย แบบนี้ อุ้ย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  พลังดาวเยอะ ต้านไม่ไหว นะคะ จบเลย เจอพลังดาวเยอะอ่ะทีนี้ทีนี้ดาวน้อยนะคะ โอเคมา ดาวน้อย นี่นะคะ Burning Spy เริ่มก่อน เดี๋ยวนี้เหมือนเขาต้องการแบบ ให้ Burning เปิดก่อน ค่อนข้างเยอะนะ อืมแต่แบบ พอดาวน้อยนี่มันเห็นความต่างแบบมากเลยนะ Burning ทำ damage อยู่คนเดียวเลย นอกนั้นคือตายหมดเลยฝั่งหนูนะ คือทำ damage ศูนย์ใครบอกว่าแสงจันทร์ใช้ไม่ได้คือยังใช้ได้อยู่นะคะ แสงจันทร์ยังอยู่ใน arena นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะ คือเล่นคู่โกชีสได้เวอร์แต่ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ย meta จะเปลี่ยนไปจนแสงจันทร์ตกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะ การมาของโกชีสก็ทำให้ชีเล่นได้ต่อคือไม่รู้ว่าชีก็ผีเข้าผีออกนะคะ ตัวละครแสงจันทร์เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนนะคะ กับการรีวิวคุกกี้โกชีสเนาะเพราะว่าตัวละครนางก็จะเด่นในการลง arena เนี่ยแหละนะคะ โดยตอนนี้นะเขาเน้นใช้โจมตีกันนะคะ แล้วก็ จะใช้เป็นเพิกเฉยลดความเสียหายนะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้ว่าแบบยิงสนั่นเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากให้โกชีสไปลงด่านเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เป็นบิสกิตที่เพิ่มความเสียหายธาตุดินแทนนะคะ แบบนี้เลย ไปรีออฟให้มันเจอธาตุดินนะคะสี่ช่อง มันก็จะลงด่านแบบแรงขึ้นเนาะแต่ความจริงตัวละครมันก็เหมาะกับการลง arena เนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะกับการรีวิวคุกกี้โกชีสนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ ถ้าใครกดก็ขอให้สุ่มโกชีสที่ไหนก็ออกเลยนะคะ สุ่มสิบสุ่มหนึ่งออกหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะไว้เจอกันค่ะ บาย